สวัสดีค่ะ มองชีวิตผ่านเลนส์ไพ่ อี พี ที่สิบสี่ แบกความคาดหวังคนอื่นมานานเกินไป คุณเคยไหมคะ รู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตให้คนอื่นพอใจ ให้พ่อแม่สบายใจ ให้เพื่อนยอมรับ ให้คนรักเรายังรักเราอยู่ จนบางทีเราลืมถามตัวเองไปว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันใช่ชีวิตที่ฉันต้องการไหม วันนี้มองชีวิตผ่านเลนส์ไพ่ เราจะเปิดไพ่คุยกับความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการแบกความคาดหวังของคนอื่นมานานเกินไปค่ะ ไพ่ใบแรก ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่ของภาระที่หนักอึ้ง ในภาพคือคนที่แบกฟอนไม้ใหญ่ๆไว้ เดินไปข้างหน้าทางที่แทบมองทางไม่เห็นแล้ว คุณอาจกำลังแบกหน้าที่ ความคาดหวัง หน้าที่ทางครอบครัว หรือบทบาทที่คนอื่นมอบให้ แต่ทุกครั้งที่คุณพูดคำว่า ฉันต้อง ฉันต้องทำอย่างนั้น ฉันต้องทำอย่างนี้ นั่นคือฟืนที่คุณวางซ้อนๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ภาระบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องแบกไว้ทั้งหมดก็ได้ ไพ่ใบที่สอง The Hierophant กลับหัว ไพ่แห่งกฎเกณฑ์ความเชื่อเก่าๆ เมื่อกลับหัวมันสะท้อนว่า คุณกำลังรู้สึกติดอยู่กับมาตรฐานเก่าๆ ที่สังคมหรือครอบครัวคาดหวัง ต้องเรียนให้ดี ต้องมีหน้าที่ดี ต้องแต่งงาน ต้องมีบ้าน ต้องมีลูก ทั้งหมดเนี้ยมัน มันอาจไม่ใช่สิ่งที่ใจคุณต้องการจริงๆ แต่คุณแบกไว้ เพราะไม่อยากให้ใครผิดหวังในเรา ไพ่ใบที่สาม ไพ่แห่งการปลดปล่อยและเยียวยา ไพ่ The Star ไพ่แห่งการปลูกหัวใจใหม่ ดวงดาวในมือคุณคือแสงนำทางจากภายใน การคืนความสงบสุขให้กับตัวเอง เมื่อคุณค่อยๆวางภาระที่ไม่ใช่ของคุณ คุณจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้ว คุณอยากเดินทางชีวิตในแบบไหน The Star เป็นสัญญาณว่า คุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางใหม่ที่ไม่ต้องถูกครอบด้วยความคาดหวังเดิมๆอีกต่อไป การรักใครไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้หมด การดูแลครอบครัว ไม่ได้แปลว่าเราต้องลืมดูแลตัวเองเสมอไปนะคะ วันนี้มองชีวิตผ่านเลนส์ไพ่ ขอให้คุณวางภาระที่หนักอึ้งลง เพื่อให้หัวใจของคุณมีที่ว่างพอ ที่จะหายใจลึกๆ ให้ตัวเองได้มีความสุขจริงๆ แล้วเจอกันใน